สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตปรับ Music Sound Language มีภาษาไทยไหม มีหลายภาษายกเว้นภาษาไทย เราใช้ภาษาอังกฤษไป เกมนี้นะคะ เป็นเกมธุรกิจสถานีรถไฟนะ ธุรกิจสถานีรถไฟ เขาก็จะมีตัวช่วยให้เราก็คือดูโฆษณา2อันนี้ อันแรกก็จะได้เงิน อันที่2นะคะ ตัวระบบทำงานของอันเนี้ยก็จะทำงานได้เร็วขึ้นนะ เมื่อเราอัพเลเวลไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราก็จะต้องอัพสถานที่ ก็จะต้องอัพห้องให้เต็ม อันนี้ยังไม่เต็มนะ เพิ่งถึงเลเวล3เองนะคะ เป็นเกมที่ก็เล่นเรื่อยๆค่ะ ตรงส่วนนี้ก็คืออัปเดตได้เหมือนกัน อัพได้ อันนี้เราไม่ได้ดูเนาะ เพราะว่าให้ทุกคนได้ดูนี่เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้เป็นคาเฟ่ค่ะ อันนี้เป็นห้องสูบบุหรี่ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้ค่ะ ประตูทางออกเราสร้างอะไรไม่ได้เนาะ แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินแล้วก็นั่งพักคอยค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ตรวจกระเป๋า แล้วก็เป็นห้องควบคุมไฟฟ้านะคะ ตรงนี้เป็นร้านหนังสือ แล้วตรงนี้ก็เป็นโซนร้านอาหาร พอรถไฟมานะคะ เขาก็จะเดินไปขึ้นค่ะ แยกกันไปนะคะว่าของใครเป็นสถานีไหนนะคะ ช่วงเวลาเดียวกันก็จะมี2สถานีนะคะมาพร้อมกัน คือสถานีที่2กับ4ค่ะ เราพยายามกระจายกันเพื่อไม่ให้คนของเขาแน่นจนเกินไปนะคะ เราจะมีการอัปเกรดได้ว่าจะอัพแบบไหนดีนะ อัพอะไรดีนะ แล้วก็มี quest ให้ทำด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะ quest เสร็จแล้ว เขาก็บอกอีกว่าให้เราอัพเลเวล2แล้วก็เลเวล3ด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็น3ล้าน โอ้โห ก็จะแบบยิ่งเยอะเข้าไปอีก ถ้าเงินไม่พอเราก็ซื้อได้ เราจะมาดูอันแรกนะคะ อันนี้คือซื้อ อันนี้คือตั๋วข้ามโฆษณานะคะ นี่ก็จะเป็นผู้จัดการนะ ผู้จัดการแต่ละส่วน ที่จะช่วยลดระยะเวลานะคะ แล้วก็จะมีร้านค้าเล็กๆนะคะ อยู่ด้านหน้า อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจพิเศษ เพชรนะคะ แล้วส่วนนี้ก็คือให้เราเปิดกระเป๋าเพื่อรับรถไฟ เดี๋ยวเราจะดูโฆษณาอันนี้เพื่อรับรถไฟ1คันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้รถ1คัน เราสามารถดูฟรีนะคะ ได้ถึง 4 ครั้งค่ะ แล้วก็จะรับฟรีโดยที่ไม่ต้องดูโฆษณาอีก1ครั้ง รวมกันเป็นวันหนึ่งนะคะ ดูได้ทั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ประมาณ 5-6 ครั้งนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นรถขบวนแบบพิเศษด้วยนะคะ อันนี้ก็คือใช้ เพชรซื้อ นะ มันก็จะมีบางคันนะคะที่แบบ ติดป้ายราคาลดราคาไว้ อันนี้ไม่ได้ติดป้ายนะคะ แล้วก็ เขาจะมี ลดราคานะคะ อยู่ประมาณ 2 ครั้งต่อวัน นะ เราก็ต้องดูว่าเราจะกดแล้วเจอหรือเปล่านะคะ 2 ครั้งต่อวัน โอ้โอ อันนี้เป็นโฆษณาเกมโรงพยาบาลบ้าเหรอเนี่ย ก็มีภาพน่ารักน่ารักนะคะ เอาล่ะ นี่ไง เราเจอแล้วค่ะทุกคน ลดราคาซื้อเลย เราต้องการสินค้าลดราคานะคะ เป็นคันใหม่ด้วยนะคะ คันที่เรายังไม่เคยมี เดี๋ยวเรามาดูกัน ใช่ไหมเอ่ย หรือว่ามีแล้ว มีแล้วเหรอ แต่มันขึ้นว่านิวนะ ขออนุญาต นี่ค่ะ ให้เราเลือกเนาะ เราจะให้เขาไปอยู่ตรงไหน เราให้มาตรงนี้นะคะ กด confirm แล้วก็กดจัดเลยค่ะ ไว้ตรงนี้ละกัน คือถ้าเกิดว่ามันแน่นมากเกินไปอะค่ะ มันก็จะใส่เข้าไปไม่ได้ เราจะจัดใหม่กันทั้งหมดเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดใหม่ทั้งหมดเลยนะ เขาก็จะมีขึ้นนะคะ ระหว่างขบวนที่รอกับขบวนที่ยังไม่ได้รอ นะคะ เราจะเริ่มจากชิคาโก้นะคะ ขอดูที่เส้นก่อนนะคะ นี่คือเส้นที่ เขา จะไปนะคะ เราเอาสกายออกนะคะ ชิคาโก ชิคาโกตรงนี้นะคะ แล้วก็สกายตรงนี้ไป เอา ขอเป็นชิคาโกตรงกลางทั้งหมดนะคะ อีกไม่เอ่ยนี่ก็ชิคาโก เพื่อให้การจัดตารางของเราง่ายนะคะ เขาไม่ให้อยู่รวมกันนะคะ สถานีคือไม่ให้ซ้ำกันเลยนะคะ เราก็ต้องเช็คดีๆนะคะว่า จะให้เขาอยู่ตรงไหนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ พยายามให้มันไม่ซ้ำกันนะคะ สกายมีแล้ว ช่วงเวลาค่อนข้างจะกระจุกตัวกันนะคะ จริงๆอันนี้ไม่ค่อยกระจายกันเลยสักเท่าไหร่ ก็ค่อนข้างกระจุกกันพอสมควรแหละ แต่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็มีรถอีกเยอะนะคะ confirm เลย ลูกค้าเราก็จะแน่นมากนะคะ สถานีเราจะแน่นนะคะ ถ้าเกิดว่าเราจัดรถแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆอัพไปได้เลยนะคะ นี้ ค่อยๆอัพไปถึงเวลาได้ก็ได้เองเนาะ แล้วก็จะมีเรทบอกด้วยนะคะว่ายังขาดอะไรเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือ เราเปิดสถานที่ใหม่ได้นะคะ ว่าเขาจะให้ไปที่ไหนได้บ้าง ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วหลายที่นะคะ ก็คือมีอีก2ที่นะคะที่ยังไม่ได้เปิด เป็นสถานที่ที่รถไฟของเราจะไปนะคะ เหมือนเปิดเส้นทางนะคะ ก็เป็นเกมที่เล่นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เล่นง่ายมากๆค่ะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนอะไรเลยนะคะ เราก็สามารถใช้เวลาเล่นแบบชิลๆได้ด้วยนะคะ นี่รถไฟเข้าพร้อมกันแล้วนะคะ ทั้ง4ขบวน แล้วทุกคนดูนะคะว่าคนก็จะเยอะมาก เนื่องจากเมื่อกี้เราจัดตารางนะคะ คือเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใกล้กัน พอใกล้กันแล้วเนี่ยคนเขาก็จะเยอะมาก แล้วที่นั่งนะคะ มันไม่พอสำหรับที่จะให้ ผู้โดยสารทั้งหมดไปได้ คือถ้าเราสามารถกระจายกันออกไปได้นะคะ มันก็จะดีกว่า เพราะฉะนั้นมาเราจะมากระจายกัน เราจะกลับไปที่ modify อีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ รถขบวนตรงนี้นะคะ ก็กำลังจะไปส่งผู้โดยสาร เดี๋ยวเรา เลื่อนเวลาให้เขานะคะ พยายามกระจายออกนะคะ ตอนนั้นมีชิคาโก้แล้วก็เลยวางไม่ได้ เราจะเอาชิคาโก้ไว้ตรงนี้ อาตาน่าไว้ตรงนี้ นี่นะคะ เอาสักประมาณ3ค่ะ 3กำลังดี ส่วนอื่นๆก็ประมาณ2นะคะ เขาสามารถกระจายกันได้อยู่แล้ว ขยับเวลาให้เขาค่ะ เขาจะได้ไม่แออัดเกินไป จัดยากอยู่พอสมควร อ่ะ งั้นต้องเอาชิคาโก้ขึ้น แล้วเทน่าไว้ด้านนี้ ต้องจัด3บ้างค่ะ พยายามกระจายเวลา ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็เลยแล้วเดี๋ยวก็จะขึ้นใหม่นะ ด้านบน นี่ลูกค้าแน่นมาก พอเราเปลี่ยนเวลาค่ะ ลูกค้าเขาก็จะแบบ เอ้ย ฉันซื้อตั๋วไว้แล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมีปัญหานิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราก็เรื่อยๆไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบเกมแบบนี้นะคะ อย่าลืมหาโหลดมาเล่นกันนะคะ เกมก็เป็นเกมสบายชิลๆเล่นเรื่อยๆนะคะ เหมาะกับการเล่นยามว่างมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ